เอาล่ะครับ หลังจากที่ดูจบนะ ก็มาคุยกันนะครับ ทั้งรีวิวทั้งสปอยนะ เป็นซีซั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับซีรีส์ฮีโร่แนวดิบเถื่อนโหด เอาใจขาชอบหนังเลือดสาดนะครับ เรื่องนี้ครับผม The Boys ซีซั่นที่ 4 ก็ต่อจาก
I look
เมื่อซีซั่นที่แล้วใช่ไหมครับ ที่จบไปใช่ไหมไอตัวของ Soldier Boy นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่มีการพูดถึงละ เราก็มาเริ่มบทใหม่นะครับ ตำนานบทใหม่ คือตัวของวิกตอเรียนะครับ คนที่เป็น
We're not going to have
นักการเมืองเนี่ย
together.
เขาก็
It's us.
มีบทบาทตั้งแต่ตอน Gen V นะครับ
You ain't
คือถ้าคนดู The Boys เนี่ยก็ต้องไปดู Gen V ด้วยนะ มันถึงจะต่อเนื่องกันนะครับ เพราะว่าตัวละครมันจะข้ามไปข้ามมา คือเหมือนเดี๋ยวตัวละคร Gen V เนี่ยน่าจะมาโผล่ใน The Boys นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวละครใน The Boys ก็จะไปโผล่ใน Gen V อีกเช่นกันนะครับ ก็
Show me his wrath.
ที่เรารู้หลักๆเลยแน่ๆเนี่ยตัวของ Billy Butcher เนี่ยเหมือนกับมันมีอะไรวิ่งๆอยู่ในหัวเขาใช่ไหมตอนที่มันจบซีซั่น1นะครับหลังจากนั้นเอ้ยหลังจบที่ตอนที่1ใช่ไหมครับพอมันปล่อยมาทีเดียว3ตอนแล้วเราก็รู้ว่าเอ้ยคือเหมือนเขาบอกว่าเขามีเวลาเหลืออยู่ไม่นานแล้ว แล้วตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่การ kill Homelander แล้วนะครับไม่ได้ต้องการฆ่าแล้วแต่ว่าต้องการที่จะเอาลูกมานะครับไรอันเนี่ยจริงๆไรอันเนี่ยถ้าเป็นลูกตาม biological เนี่ยก็คือเป็นลูกแท้ๆของ Homelander ใช่ไหมแล้วมันเกิดจากการข่มขืนไงใช่ไหมก็บิลลี่เนี่ยก็เหมือนรักไรอันแหละเหมือนลูกนั่นแหละก็พยายามจะเอาไรอันกลับมานะครับไรอันเนี่ย
I have found the answers
คือ พอจบซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ยไอ้นี่มันเป็นเด็กเปรตแน่เลยมันต้องเดินตามรอย
to all our
Homelander แต่ว่าจริงๆแล้วน้องก็ไม่ได้แบบเป็นคนเลวขนาดนั้นนะครับเขาก็ยังรู้สึกว่ามนุษย์คือมนุษย์อ่ะนะถึงแม้ว่า Homelander จะพยายามพร่ำสอนว่ามนุษย์เนี่ยมันคือ toy นะครับ for our amusement คือมันเป็นแค่ของเล่นเนี่ยที่ทำให้เราเล่นจะทำยังไงกับมนุษย์ก็ได้นะครับ มนุษย์มันเป็นแค่พวกแมลงอะไรประมาณนั้นนะครับ
The whole world is about to burn.
แต่ว่า ไรอันก็ไม่รู้สึกอย่างนั้นนะแล้วมีไปพลาดด้วยนะครับ ไปผลักสตันแมนเนี่ยที่ตอนแรกจะเป็นการโปรโมตตัวเองใช่ไหมครับ ไปผลักแม่งผลักทีเดียวชนกำแพงตายนะเพราะกะพลังตัวเองไม่ถูกนะครับ
Versus evil.
แต่ว่า Homelander เนี่ยก็พยายามเหมือนกับใจหนึ่งก็พยายามเนี่ยคือลูกนี่คือสายเลือดแล้วก็อยากจะทิ้งอาณาจักรไว้ให้ แต่ตัวเองอ่ะมันก็เป็นคนที่อีโก้สูงแล้วก็เป็นคนที่เหมือนเอาแต่ใจต้องการให้ตัวเองเป็นเหมือนกับศูนย์กลางของจักรวาลอะไรเงี้ยแม้แต่ว่าวันที่จะต้องเปิดตัวลูกเงี้ยก็ไปแย่งซีนลูกอีกนะครับ แล้วก็แบบพอลูกไม่ได้ดั่งใจก็งอนลูกแบบโมโหลูกนะครับ ตัวเองเนี่ยก็เจอ midlife crisis ด้วยก็คือเขาเริ่มมีผมงอกนะครับ ไม่ใช่แค่ผมธรรมดาคือขนตรงนั้นด้วยนะครับ ก็ขนงอกแม่งก็แบบว่าก็เด็ดมาดูแล้วก็ดูว่า นี่ฉันเริ่มแก่แล้วเหรอแล้วมีการเก็บใส่กระปุกไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเริ่มเครียดไงว่าเฮ้ยตัวเองจะไม่ได้อยู่ไปจนตลอดกาลมันก็จะมีหมดอายุขัยนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ย Homelander สิ่งที่เขารู้สึกก็คือเขา เขารู้สึกว่าคนใน
This is like Neverland Ranch.
Vought เนี่ ยไม่มีใครที่สามารถ
Don't worry.
ต่อล้อต่อเถียง หรือว่าคนที่สามารถเจรจาอะไรกับเขาเลย ทุกคนก็คือยอมเขาหมดนะครับ เพราะว่าคนที่ไม่ยอมแม่งฆ่าทิ้งหมดแล้วไง
Seems it already has.
<laughs> คนที่เป็นแบบพวก CEO พวกอะไรที่แบบใหญ่ๆกว่าแม่งทั้งหลายก็คือ
Look at that big black man.
โดนจัดการหมด ทั้งออกจากงานทั้งฆ่าทิ้งทั้งเลเซอร์ทิ้งนะครับ ขนาด ภาคที่แล้วใช่ไหมที่เป็น
What do you got, 6 months?
เหมือน CEO เงี้ยก็โดนฆ่าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
It's too bad.
โฮแลนเดอร์มันรู้สึกเบื่อครับคือมันแม้แต่สั่งให้
That dance together.
A-Train
Oh, missus.
กับ The Deep เนี่ยสั่งให้ The Deep บวบ A-Train แม่งยังแบบว่าเกือบจะทำเลยนะ คือโฮแลนเดอร์ไม่ไหวละ จน ไปดูไฟล์ข้อมูลนะครับว่าตอนเนี้ย The Seven เนี่ย The Seven ที่ไม่เคยมี Seven คือไม่เคยครบอยู่แล้ว ก็เลยต้องไป recruit คนใหม่มานะครับ คืออันดับแรกเลยก็ต้องไปคุยกับตัวของ Sage นะครับ Sister Sage ก็คือนางเนี่ยเป็น smartest person in the world นะครับ คือ
I do not want to miss.
เหมือนตอนแรกคนมันได้บอกว่าเนี่ย smartest woman ใช่ไหมแต่ว่านางบอกว่า smartest person แสดงว่านางอาจจะ declare ตัวเองว่าเป็น LGBT แบบ
Rome.
non binary อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเหมือนตัวละครเนี่ยออกมาเพื่อแบบ เขาเรียกว่าไงอะประชดอะประชดพวก
All democracies fail.
woke อะ คือแบบอ่ะ เนี่ยตัวละครกูเป็นผู้หญิงด้วยเป็นคนดำด้วย
Because they're fucking stupid.
แล้วก็เป็นทั้ง LGBT non binary แม่งเป็นทุกอย่างเลยคือแบบเอาใจเลยนะครับ ไม่ต้องมาหาเรื่องกับเรื่อง The Boys นะครับ
But if you crush the masses,
ทีเนี้ย Sister Sage เนี่ยฉลาดมากครับ คือตอน
who builds your monuments?
Homelander ไปเยี่ยมที่ห้อง เนี่ย
Who tongues your tongue?
นางก็พอจะแบบตอนแรกนางก็เซอร์ไพรส์นะแบบเซอร์ไพรส์ที่จะไม่เซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
The people will
คือ เหมือนนางก็รู้ว่า เนี่ยมันก็ต้องมีโอกาส
tear apart themselves.
มีความเป็นได้ที่ Homelander จะ มาแล้ว มาจะมาคุยเรื่องอะไร
You just gotta nudge them a little.
นะครับ คือแบบเหมือนนางฉลาดมากแล้วก็สามารถ predict
Then
คาด การณ์ทุกอย่างคือตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่อันตรายเกือบจะที่สุด
you get to swoop in
ใน
Like Caesar.
โลกของ The Boys นะผมว่าแต่ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมอุตส่าห์อวยอยู่เดี๋ยว EP หน้าโดนเลเซอร์ตาย คือเหมือนนางก็วางแผนให้แต่ตอนแรกเพราะว่า มันก็ต้อง Homelander ก็ต้องมาขึ้นศาลใช่ไหมครับว่าก่อนหน้านี้ก็ไปเลเซอร์คนตายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าไม่ผิดใช่ไหมเพราะว่าเหมือนกับเป็นการป้องกันตัว แต่ว่าป้องกันตัวอะไรวะ <laughs> คือตอนจบซีซั่นที่แล้วแม่งแค่ปาแบบแก้วน้ำปาของใส่อย่างเงี้ย
Your turn.
แต่ Homelander ก็คือรอดตัวไปนะครับ แต่ว่า
Boys.
พวกผู้ติดตามเงี้ยกลุ่ม
Came up with that shit.
เหมือนอารมณ์แบบมันเป็น เสื้อเหลืองกับเสื้อขาวปะเสื้อเหลืองกับเสื้อขาวแดงอะไรประมาณเนี้ย ก็เหมือนตีกันไปตีกันมานะครับแล้ว Sister Sage ก็เลยใช้โอกาสเนี่ยสวมรอยนะครับ ก็เหมือนเอา แฟนๆของ Homelander เนี่ยมาโดนทุบแล้วก็เอาไป เขาเรียกว่าไงไป set scene ไว้ว่าเนี่ยมันเป็นพวกแบบความรุนแรงของแอนนี่นะครับ ก็เลยกลายว่าอ่ะตอนเนี้ย Starlight อาจจะต้องกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ดูไป 2-3 ตอนก็สุดท้ายก็กลับมานะครับ เรื่องของฮิวอี้ก็มีประเด็นเรื่องของดราม่าของพ่อนะครับ เพราะตอนแรกพ่อ เหมือนเห็นโทรศัพท์ว่าพ่อโทรมาแต่ก็ไม่ได้รับใช่ไหมครับ สุดท้ายก็อ่ะ พ่อ เป็น stroke อะไรเงี้ยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็แม่ก็เป็นคนมาดู ก็มีดราม่ากับแม่อีกนะครับ
Country
ส่วน
Corrupt beyond repair.
ของ Mother's Milk ไม่ได้มีอะไรนะ แต่ว่าตัวของ
Gonna be
เฟรนชี่เนี่ยมีดราม่านะครับ เพราะว่าเฟรนชี่เนี่ยเขา
You'll no longer be beloved celebrities.
เหมือนกับ ไปเจ อผู้ชายคนหนึ่งคือตอนแรกเฟรนชี่เนี่ยเราไม่แน่ใจว่า
You will
ผมรู้ตั้งแต่ซีซั่นแรกๆบอกว่าเขาเป็น LGBT หรือว่าแบบเขาแบบยังไงก็ได้เป็น bi อะอารมณ์แบบเป็นมีแฟนผู้ชายเป็นผู้หญิงอะไรได้หมด แล้วก็เนี่ยภาคเนี่ยก็มาเจอกับคอลินใช่ไหมแต่ก็
Good, Ashley.
เหมือนกับสุดท้ายก็ไปได้กันจนได้นะครับ แต่ว่าแล้วมันแม่งมาเฉลยตอน EP
About to burn.
ที่ 3 ว่าอ้าว
We need someone like you, Billy.
สรุป แล้ว คือแม่งเป็นคนฆ่าครอบครัวเขาเองทั้งหมดนะ ครับ ก็
Dumping himself in cans.
ดราม่าไปอีก
I have found
นะครับ แล้วก็ตัวของยูมิโกะนี่
our
คิมิโกะเนี่ยจริงๆ
a virus that kills soups.
ไม่ได้มีดราม่าอะไรเยอะนะ แค่เหมือนกับ
And desperate.
มีปมทาง จิตใจ เพราะว่า
Well, insanely desperate
เหมือนพวกเนี่ย The Boys เนี่ยพยายามจะแบบว่าเอ้ยไปหาหมอไหมจะได้แบบ
Time's up, motherfuckers.
แก้ปัญหาเรื่องที่แบบมันไม่พูดออกมานะครับแต่ก็เหมือนกับต้องการเคลียร์ปมในจิตใจก็ไปเจอตัวละครลับตัวหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมีอะไรต่อนะครับใน part ของฮิมิโกะนะ
Star ladders.
มีใครอีกนะ The Deep อย่างเงี้ย The Deep ก็ซ่อนแฟนไว้นะครับ แฟนที่เป็นปลาหมึกซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เป็นเรื่องราวที่แบบแม่ง The Deep แบบ The Deep จริง ๆ นะครับ แล้วก็ ผมว่าตัวละครมันก็ไม่ได้มีตัวละครใหม่มากนะ นอกจาก Sister Sage ก็จะมีตัวของ Firecracker ใช่ไหมครับ ซึ่งนางเนี่ยก็จะเป็น The Seven คนใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอยู่รอดไปอีกนานไหมนะครับ เพราะว่า
Who wants a crazy?
ความสามารถนางจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับ เขาบอกว่าไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่ว่าเหมือนนางเป็นพวกแบบยุยงปลุกปั่นอ่ะ คือเหมือนนางจะมีแบบแฟนคลับเยอะนะครับ แฟนคลับที่แบบทุ่มสุดชีวิตเพื่อนางอย่างเงี้ย ก็อาจจะมาช่วยปั่นป่วนนะครับ แล้วก็เหมือนมาก่อม็อบได้นะ ก็
Fucking
เนี่ย Sister Sage แม่งอยู่ behind ทุกอย่างเลยนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาดูนะครับว่ามันจะซีซั่นนี้มันจะ lead ไปทางไหน คือมันดูเหมือนจะเล่นพวก
Hello.
การเมืองแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเยอะนะครับ ผมยังไม่เห็นช่องเลยว่าเดี๋ยวตัวละครจากพวก Gen V จะโผล่มาไหม แล้วถ้าโผล่มาจะโผล่มา
What do you got, 6 months
ในลักษณะไหนนะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูนะ
left?
เท่าที่ดู คิดว่า
It's too bad. We're not going to have
ไม่น่าจะมี fight ใหญ่เร็วๆนี้นะ ครับ
Only us.
มันดูเหมือนมันจะ fight มันก็ไม่ fight กันนะครับคือ
Own voice, don't you?
ไอ
That's a
ตอนแบบ
champ.
Disney on Ice อะ The Boys on Ice อะแม่งฮาสุดละ
Country
คือ
corrupt.
โอเคเข้าใจแล้วว่าอะ
You'll no longer be beloved celebrities.
Homelander มันจะจับฮิวอี้มันก็ยิงเลเซอร์ใส่เลเซอร์ใส่ แต่ไอพวกที่แบบนักแสดงอะ
Will be.
คือพอมันเห็นคนตายคนหนึ่งมันก็พยายามจะหนีเอาตัวรอดใช่ไหมครับ แล้วก็ไปตัดนิ้วกันเอง กระโดดข้ามปาดคอเพื่อนนู่นนี่นั่นแบบเชี่ยนี่มันอะไรเนี่ย The Boys มันมาถึงขนาดมาถึงจุดนี้แล้วเหรอ เหมือนกับไอ้เรื่องฉลามที่ผมดูweek ที่แล้วเลยที่ว่าคนหนีตายกันแล้วก็ผลักกันตกลงไปให้ฉลามกินอะไรเงี้ย อันนี้คือคนหนีตายกันแล้วก็แบบปาดคอกันเองฆ่ากันเองอะไรเงี้ยก็แบบโอ้ oh my god นะครับ ส่วนความ gore นะความเลือดสาด ตัดหัวตัดตัวไส้ทะลักอะไรเงี้ยยังเหมือนเดิมแล้วก็ฉากแบบ 18 บวกแบบ อือหืออะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมนะ
What did you do?
ไอ้แฟนคลับไง
I have found the answer
ไอ้แฟนคลับที่แม่งแยกร่างได้แล้วมันก็แบบ
to all our prayers.
โอ้ยฉากนั้นแม่งติดตาจริงๆ
Soups.
แม่งติดตามากกว่า Ant-Man ที่เข้าไปในถูคน หรือไม่ก็ไอ้ที่แบบมนุษย์ยืดได้อะแล้วมันเอาไอ้นั่นมายืดแล้วก็มารัด
Well, insanely desperate's where we are.
Master Milk ในซีซั่นก่อนหน้าเนี่ยไอ้พวกนั้นว่าติดตาแล้วนะโอ้โหไอ้นี่ไอ้ฉากนี้แม่งติดตาหนักมาก คือแบบเชี่ยต้องเป็นคนแบบไหนวะถึงจะสามารถดีไซน์
The whole world is about to burn.
ฉาก แบบ18บวกฉากแบบอีอะไรเงี้ยออกมาได้นะครับ ก็ ดูว่าเดี๋ยว
We need someone like you, Billy.
ยังมีอีกหลายตอนนะครับ มาดูว่ามันจะไปสุดแค่ไหนนะ คือตอนนี้เท่าที่ออกมาก็คือตอนนั้นมันออกมา 3 ตอนใช่ไหมครับ แล้ว เหมือนตอนนี้ผมไม่แน่ใจมันจะมีทั้งหมดกี่ตอนนะ แต่ว่ามันจะออกมาเป็น weekly แล้วนะครับ 3 ตอนแรกนะ ก็ Department of Dirty Tricks นะ Life Among the Skeptics แล้วก็ We'll Keep the Red Flag Flying Here 3 EP แรกนะครับ วันที่ 13 แล้วเดี๋ยววันที่ 20 ก็จะมีตอนที่ 4 นะครับ แล้วก็ 27 ก็จะมีตอนที่ 5 ก็
I can get you.
มาดูว่า Sister Sage เนี่ยจะช่วย build
You've got every right to be,
โลก
but you know how dangerous Homelander is.
ที่ Homelander ชอบได้ไหม
He murdered somebody's son right in front of your eyes.
นะครับ แล้วมาดูว่า Homelander จะฆ่าคนอีกมากแค่ไหนนะ ครับ
It ain't true.
คือตอนนี้ แม่ง
He's lying to you.
ไม่ค่อยได้เลเซอร์ใครไงตอน
Right, and you don't got to see me no.
EP ที่ 3 ก็เลยต้อง เลเซอร์คนนั้นอ่ะคนที่เป็นคน call center คนที่เป็นคนช่วยแอนนี่มาตลอดนะครับ
It's what you
เรื่องนี้ผมเลยบอกเลยว่าแม่งยังไปได้อีกไกลนะครับ แต่ว่าเขาประกาศว่ามันจะทำแค่ซีซั่น5นะ แล้วก็น่าจะตัดจบนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่า Homelander ไม่น่าตายหรอก น่าจะตาย EP หน้า เดี๋ยวไม่รู้ว่า EP เนี้ยใครจะเป็น เหมือนตัวร้ายเด่นๆอ่ะ คือแต่ละ EP แต่ละซีซั่นเนี่ยเหมือนจะมีตัวร้ายเด่นๆมา
Already has. Look at
คือ Homelander เนี่ยเป็นตัวร้ายหลักอยู่แล้ว เป็นแบบ main หลักตัวร้าย แต่เหมือนมันจะมีตัวรองอ่ะ แล้วก็ไอตัวรองเนี่ยมันต้องตาย
What do you got, $6?
มันต้องตายทุกซีซั่นนะ ตอนนี้ยังดูไม่ออกนะครับว่าใครจะเป็นตัวรองแบบ
It's too bad.
ที่
We're not going to have that
หมั่นไส้สุดเนี่ย ผมว่าไอ้สองคนใหม่นี่แหละนะครับ อ๋อ อีกนิดนึงก่อนที่จะไป
With us.
Black Noir ก็ฮา คือ Black Noir ก็แบบไอ้นี่คือเหมือนเขา recruit คนใหม่มาใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้คนเนี้ยแม่งหลุด character บ่อย ชอบหลุดพูดหลุดพูด แล้วก็เหมือนแบบล้นอะ energy มันล้นมันอยากจะทำนู่นทำนี่นะครับ แต่ว่าไม่ค่อย keep เลย เดี๋ยวไม่รู้ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวแม่งได้เปลี่ยนตัวอีกแน่ๆเลยไอ้ Black Noir เนี่ยเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจอกันต่อไปใน คลิปหน้านะครับ ก็น่าจะ week หน้าแหละ แต่ผมดูก่อนว่าจบแต่ละ EP เนี่ยมันมีอะไรแบบ peak ๆให้พูดถึงไหม อาจจะรอตอน 2 ตอนอันเนี้ยก็ทำทีหนึ่งนะครับก็เจอกันต่อไปคลิปหน้านะ วันนี้ก็ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ